เดี๋ยวเอาคำว่ากศนเข้าได้อะไปตัดเป็น intro นะให้แบบกศนก็เข้าได้แบบตั้งแต่ยุคสมัยเรา
<laughs> เนี่ยคุณย้อนอดีต
แก่แหละ
เออประวัติศาสตร์ยาวนาน
แก่ทั้งคู่
<laughs> จริงๆนี่รุ่นปู่ทวดเลยนะนับตามอายุอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
พี่ทอมครับ
วันนี้เราจะมาพูด EP ที่ 4 นะคะเป็นซาก้าเรื่องว่าถ้าเราอยากเข้าคณะนี้ต้องใช้คะแนนอะไรและถ้าเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยนี้ต้องเตรียมตัวประมาณไหนเตรียมคะแนนอะไรบ้างนะคะมาพบกับคณะที่ตอนนี้กำลังเป็นที่เลื่องชื่อลือชาเกาะกระแสตรงประเด็นที่สุดก็คือคณะ
อืม รัฐศาสตร์ครับ และเป็นสาขาการเมืองการปกครองด้วย
และรุ่นพี่ที่จบคณะนี้ก็มีหลากหลายคนมากๆนะคะสามารถไปเสิร์ชชื่อได้เลยว่าแบบโอ้มีแต่คนใหญ่คนโตของประเทศทั้งนั้นเลยจริงๆ
อืม อืมก็มาดูแต่ละที่ใช้คะแนนอะไรบ้างที่แรกเลยคือ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสำหรับคณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองเท่านั้นนะทุกคนคือต้องพูดอย่างนี้ว่าที่เราไม่เอาแบบไม่เอามาหลายสาขาเพราะว่ามันจะแบบอะไร
อืม คือแต่ละสาขามันอาจจะใช้คะแนนไม่เหมือนกันใช่
ใช่ แล้วทุกที่มันก็จะแบบมันจะยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่นะคะก็เลยเอาเป็น EP นี้เป็นแบบเป็นเฉพาะสาขานี้อย่างเดียวเลยนะคะ
เอาง่ายๆถ้าทุกสาขาคลิปมันจะยาวไปเราก็เลยจะเก็บไว้ทำแยกแล้วกัน
ใช่ค่ะก็จุฬาลงกรณ์นะคะรับทุกสายการเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรแกนกลางหรือว่าเขาเรียกหลักสูตรสามัญเนาะ
อืม
นานาชาติอาชีวะ GED กศนรับหมดเลยค่ะ
คะแนนที่ใช้มีTGAT 10%มีคณิตประยุกต์2 20%มีสังคม 40%แล้วภาษาอังกฤษ 30%ครับ ซึ่งโน้ตนิดนึงคือสำหรับน้องคนไหนที่เรียนศิลปภาษาเนาะเรียนภาษาที่3มาสามารถเปลี่ยนจากคณิต2เป็นวิชาภาษาต่างประเทศได้
ต้องโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหมใช้คำว่าตัวถั่ว
มันก็ดูถั่วๆเนาะ
แต่ว่าที่ต้องใส่ใจที่สุดเลยก็แน่นอนแหละรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเนาะสังคมต้องค่อนข้างโดดเด่นนิดนึงนะคะ
สังคม ใช่ครับ
แล้วก็คะแนนก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปรองลงมาจากสังคมแล้วก็คือภาษาอังกฤษฉะนั้นแบบใครอยากเข้ารัฐศาสตร์จุฬาเตรียมไว้2วิชาแน่นๆเลยนะคะ
อืม อันนี้มันสิ่งแดงสิ่งดำสิ่งดำ
สิงห์ดำสิงห์ดำ
อืมสิ่งดำเอามาต่อที่สิ่งแดง
สิงห์แดงนะคะที่เป็นคู่หูคู่ค้าสมาคมเพราะว่าจริงๆ2คณะนี้2ที่นี้เขาจะแบบมีกีฬาประเพณีที่เขาจัดขึ้นกัน2ที่เนาะเพราะด้วยความที่แบบแก่แหละ
อืม อืมอืม อืม เออประวัติศาสตร์ยาวนาน
แก่ทั้งคู่
<laughs> จริงๆนี่รุ่นปู่ทวดเลยนะนับตามอายุอ่ะ
แซวเล่นนะคะแซวเล่นรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็ธรรมศาสตร์นะคะจะแบ่งการรับออกเป็น2แบบ
ใช่ครับ
ก็คือแบบที่มีสอบตรงกับ
อืม
admission เพียงแต่ว่าการสอบตรงครั้งนี้สามารถเอาคะแนนจากการสอบตรงที่ผ่านมาเนี่ยมายื่นในรอบแอดได้ด้วยคนที่จะยื่นคะแนนของอันนี้ได้นะคะก็คือต้องเป็นหลักสูตรสามัญเท่านั้น
อืม ใช่ครับ
ไม่รับการเรียนแบบอื่นเลยไม่รับ GED ไม่รับกศนไม่รับเลยแล้วก็
อืม
GPA ขั้นต่ำ
2.75ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลย
แล้วก็รับแค่นักศึกษาปัจจุบันไม่ได้รับเด็กซิ่วเนาะในรูปแบบของคะแนนที่ใช้
แบบสอบตรง
แบบสอบตรง
ใช่ค่ะเขาก็จะแบ่งคะแนนออกเป็น TGAT 1นะคะ 15% TGAT 2 15% และที่เหลืออีก 10% เป็นคะแนนสอบตรงนะคะ ซึ่งชื่อวิชาว่าอะไรท็อป
วิชาเฉพาะธรรมศาสตร์วิชาความถนัดทางรัฐศาสตร์และเรียงความครับสาขาวิชาการเมืองการปกครองก็คือเป็นวิชาที่ธรรมศาสตร์จัดสอบเองเลย
ใช่ค่ะ แต่ใครที่ไม่ได้มีคะแนนตรงนี้หรือว่าไม่ได้สอบก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเขาว่าเขารับอีกแบบนึงด้วยค่ะ
อืม ใช่แบบที่2คือการใช้ TGAT TPAT แล้วก็ A Level ด้วยครับก็คือรับทั้งหลักสูตรสายสามัญอันนี้รับนานาชาติด้วยแล้วก็รับ GED ด้วยแต่ว่าไม่ได้รับอาชีวะกับกศนนะครับในรอบแอดตัวเนี้ยการคำนวณคะแนนมีใช้
ใช่
TGAT 1 15% TGAT 2 15%
ที่เหลือก็จะเป็น A level นะคะ สังคม 25% แล้วก็ภาษาอังกฤษ 25% ค่ะ
แล้วก็ A level ที่เหลืออีก 25% เนี่ยให้มันครบร้อยเนาะก็เลือกเอาว่าจะใช้คณิตประยุกต์2หรือว่าจะใช้ภาษาต่างประเทศอันนี้คือเขากักไว้เผื่อว่าน้องคนบางคนเรียนศิลป์คำนวณเนาะบางคนเรียนศิลป์ภาษา
ศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาใช่
ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีจีนสเปนนี่ใช้ได้หมดครับ
ญี่ปุ่น ใช่ค่ะ ต่อมาค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่ก็รับแค่หลักสูตรแกนกลางอย่างเดียว ที่เหลือนานาชาติอาชีวะกศนแล้วก็ GED ไม่รับเลยนะคะ
เกรดเฉลี่ย GPA ต่ำสุด 2.00 ครับ แล้วก็ใช้คะแนนในรูปแบบ T score เนาะคะแนนขั้นต่ำ A level ภาษาไทยนี่ 35 ภาษาอังกฤษ
3
45
45อุ้ยมองเป็น35
คณิตประยุกต์ 45 สังคม
45
45 อันนี้ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ
แกเต็มเท่าไหร่อ่ะ
เต็มร้อยก็เป็นมอที่กำหนดขั้นต่ำค่อนข้างเยอะเลยนะที่ทำมา
แก
<laughs> เขาอยากได้คนเก่ง
เขาคัดไง แสดงว่ามีโอกาสสูงมากที่จะรับตรงกับรอบพอร์ตค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าพอรอบแอดแล้วกำหนดเกณฑ์สูงค่ะเนี้ยแสดงว่าแบบคัดสุดๆเลยอะ
อืม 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 อืมแต่เขาก็มั่นใจแหละเขาเป็นมอแบบคนอยากเข้าในภาคเหนือเนาะมอยักษ์ของภาคเหนือเรามาดูการคำนวณคะแนนเดี๋ยวครับก็ใช้มีเกรดเฉลี่ย
มอยักษ์อะมอยักษ์อยู่ใช่ใช่
10%
ใช่ค่ะ ความถนัดทั่วไป TGAT นะคะ ทั้ง3อันเลยรวมกันเนี่ยก็คือ 30% ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ A level คณิตประยุกต์1 15% สังคม 15% ภาษาไทย 15% ภาษาอังกฤษ 15%
ต่อมามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งชอบมากเพราะว่าที่นี่
อืม
รับทุกคน กศน.ก็เข้าได้เดี๋ยวนะเอาคำว่ากศน.เข้าได้อะไปตัดเป็น
อืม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 
intro นะ ให้แบบ กศน.ก็เข้าได้
<laughs> โอเค
GED ก็เข้าได้นะคะ นานาชาติอะไรทุกอย่างรับหมดเลย เพียงแต่ว่ามีข้อกำหนดนิดหน่อย
อืม ก็คือมี ขั้นต่ำครับขั้นต่ำที่ต้องมีของ A level เนาะคณิตประยุกต์2วิทยาศาสตร์ประยุกต์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ TGAT แล้วก็สังคมเนี่ยมีคะแนนขั้นต่ำ1คะแนนคือต้องมีคะแนนสอบ
ต้องเข้าร่วม
คือถ้าตัวเนี้ยไม่มีคะแนนสอบต่อให้คะแนนด้านอื่นดีหมดเลยนะก็ยื่นไม่ได้เพราะไม่มีคะแนนตัวนี้
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีคิดนะคะ ก็คือเกรดเฉลี่ย GPA เนี่ย 20% TGAT ทั้ง 3 อันเลยเนี่ยรวมกันทั้งหมด 30% ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือคือคณิตประยุกต์2วิทย์ประยุกต์ไม่รัฐศาสตร์ที่ใช้วิทย์ประยุกต์เนาะมันติดตรงนี้สังคมภาษาไทยอังกฤษ5วิชานี่ครับอย่างละ10%
ใช่ก็มันมีเหตุผลแหละ เพราะว่าที่ไหนที่รับสายวิทย์ด้วยแปลว่ามีหลักสูตรหรือสาขาที่มีการสอนเกี่ยวกับวิทย์หรือมีการสอนเกี่ยวกับคนเนาะแล้วก็เลยแบบต้องมีวิทยาศาสตร์เข้ามาแนบด้วยนะคะมต่อมามหาวิทยาลัยมต่อมามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสวค่ะ
อืม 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 อันนี้คุณสมบัติรับเฉพาะหลักสูตรแกนกลางหรือว่าสายสามัญครับ GPA ต่ำสุด 2.5
คะแนนขั้นต่ำความถนัดทั่วไปก็คือ TGAT 1 คะแนนนะคะต้องสอบ
ก็
TGAT ด้วยนะคะ
ต้องมีส่วนการคำนวณคะแนนครับก็คือใช้ TGAT 30% สังคม 30% ไทยอังกฤษอย่างละ 20% ครับ
ใช่อย่างละ 20ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะที่นี่ก็รับหลักสูตรสามัญเนาะแล้วก็นานาชาติไม่รับอาชีวะกศนแล้วก็ GED นะคะสำคัญเลยคือ
เป็นนักศึกษาปีปัจจุบันเท่านั้นก็คือไม่ได้รับซิ่วเนาะ
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยมันไม่ได้มีแบบ require อันนี้เนาะ
อืม
แบบตั้งแต่ยุคสมัยเรา
<laughs> เนี่ยคุณย้อนอดีต
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีว่าห้ามซิ่วเนาะแต่ว่าแบบพอช่วงหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นคำนี้ก็คือต้องเป็นนักศึกษาปีปัจจุบันเท่านั้นก็ถ้าใครคิดว่าแบบเอ้ยเราอยากเริ่มใหม่กับคณะอื่นนะคะอาจจะต้องดูในรอบ
อืมอืม อืม
port หรือว่ารอบรับตรงเนาะ
มาดูการคำนวณคะแนนแล้วกันอันนี้ใช้แค่ A level เอาแค่ A level เลยมีคณิตประยุกต์2 15% วิทยาศาสตร์ประยุกต์ 15%
สังคมภาษาไทยนะคะอย่างละ 15% แล้วก็สุดท้ายภาษาอังกฤษ 40% ค่ะ
โอ้อันนี้ให้น้ำหนักภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
เขาต้องการผู้ปกครองที่พูดภาษาอังกฤษได้ นึกออกปะการปกครองการดูแลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในไทยมันทั้งโลกคุณต้องมีภาษาอังกฤษด้วยจะแบบได้แค่ภาษาเดียวไม่ได้
<laughs> อืม เออเนาะ อืม อืมผมเห็นด้วยกับคุณ
แต่จริงๆไม่ว่ามหาวิทยาลัยไหนนะคะ
อืมอืมอืม
ต่อให้เราเรียนคณะอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะรัฐศาสตร์เลยเนาะถ้าได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่3ด้วยนี่ก็โหเป็นใบเบิกทางแบบที่สุดเลยอะ
อืม หางานง่ายรายได้ดี
มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ก็อันนี้รับแค่หลักสูตรแกนกลางครับรับแค่สายสามัญเนาะแล้วก็กำหนด GPA ต่ำสุดไว้ที่ 2.50 ครับ
จะบอกว่ามอนี้ตึงมากเพราะว่าเกณฑ์การรับเข้าคือเกรดเฉลี่ย 10% เบาๆส่วนที่เหลือ
อืม
90% ก็คือ
TGAT 90% ครับ
ตึง
คือเนี่ยคือมันรัฐศาสตร์เหมือนกันใช่ไหมมองกลับไปมขนะไอเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ๆไม่เหมือนเลย
สักนิดเดียว
หรือแม้กระทั่งว่าไม่จำเป็นต้องแบบบางที่คือต้องสอบ A level ฉะนั้นทุกคนใครที่รู้สึกว่าแบบหุยคะแนนอันนี้หนูก็ไม่ดีคะแนนนี้หนูลืมสอบหนูไม่ได้เข้าก็อ่ะม.บุรพาก็เป็นตัวเลือกที่ดี
อืม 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 ใช่ครับ
ต่อมานะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
อ๋ออันนี้รับหลักสูตรแกนกลางครับรับสายสามัญเนาะนานาชาติรับกศนรับ GED รับแต่ไม่ได้รับสายอาชีพหรือว่าอาชีวะครับ
ใช่ค่ะเกณฑ์การรับนะคะก็คือเกรดเฉลี่ย 20% และที่เหลือก็คือ TGAT 80% ค่ะ
อืม
ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
คุณสมบัติก็คือรับหมดครับ
รับทุกคนรับทุกคนนะคะแต่ว่าที่นี่จะมีความเลิศ
ความเลิศ
ความเลิศตรงที่ 75% ของเขาที่เขาใช้คิดคะแนนคืออะไรทุกคน
อืมอืมอืม อืมอืม GPA ครับและอะไรและอีก
GPA
25%ที่เหลือคือ GPA เหมือนกันแต่เป็น GPA ของกลุ่มสังคม
สาระสังคม ก็คือที่นี่เขาจะดูว่า 3 ปีที่ผ่านมาของเราตั้งใจเรียนขนาดไหนถูกไหมเรา
อืมอืม อืมอืมอืม
pay attention ในห้องเรียนขนาดไหนรับผิดชอบตัวเองขนาดไหนนะคะฉะนั้นใครที่อาจจะทำพลาดไปช่วงการสอบ
อืม อืม
admission เนาะแต่ว่าเราทำดีมาตลอดกับ3 ปีม.ปลายเนี่ยก็มหาวิทยาลัยสารคามให้โอกาส
อืมอืม อืม ยิ่งสารคามนี่ GPA มาหลายคณะแล้วนะ
ใช่ใช่
คือมองเข้าไปนักศึกษาสารคามนี่น่าจะแบบเกรดสูงกันเดินเรียนกันเป็นตับ
ถูกต้องค่ะ
มันมีการคำนวณคะแนนอีกแบบด้วย
ถ้าไม่อยากได้คำนวณ
คือ
GPA นะคะก็คำนวณแบบไหนได้
TGAT 100%ครับวัดกันตรงๆง่ายๆเออ
ใช่ค่ะต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ของสงขลาครับในรอบ admission เนี่ยรับสายสามัญกับอาชีวะ
ไม่รับนานาชาติไม่รับกศนไม่รับ
ไม่รับนานาชาติ
GED นะคะ
แล้วก็กำหนดคะแนน A level ขั้นต่ำของภาษาไทยไว้ที่20คะแนนครับ
ขั้นต่ำภาษาอังกฤษ1คะแนนค่ะ
ขั้นต่ำความถนัดทั่วไปหรือว่า TGAT 30คะแนน
ขั้นต่ำ A level สังคม30คะแนนค่ะ
ส่วนการคำนวณคะแนนก็คือใช้ TGAT แล้วก็สังคมไทยอังกฤษ4ตัวนี้รวมกันเป็น 100% ครับ
เอาง่ายๆก็คือ 25% เนาะอย่างละ 25% มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
ก็อย่างละ25นั่นแหละ พูดง่ายรับทุกสาย
ใช่ค่ะเกณฑ์การคำนวณนะคะก็คือเกรดเฉลี่ย 30% ที่เหลือก็คือ TGAT ทั้ง3ตัวเลย GAT 1 GAT 2 GAT 3 70% ค่ะ
แล้วก็นิดนึง GPA ขั้นต่ำ 2.0 นะครับสำหรับมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะที่นี่ก็รับหลักสูตรสามัญแต่ว่าไม่รับนานาชาติไม่รับอาชีวะกศน GED ไม่รับเลยค่ะ
GPA ต่ำสุด 2.00 ครับ อันนี้แยกเป็น GPA ต่ำสุดของสังคมศาสนาและวัฒนธรรมด้วย อันนี้ต่ำสุดให้ 2.5 นะ แล้วก็ GPA ของกลุ่มภาษาต่างประเทศอีก 2.5 แล้วก็คะแนนขั้นต่ำของ TGAT 1 ครับ นี้กำหนดละเอียดเนาะ
เกณฑ์การรับก็คือ TGAT 100% นะคะ อันนี้เราย้ำอีกรอบนึงมาได้เกือบจบแล้วขอย้ำอีกรอบว่าที่เราพูดมาเนี่ยคือในรอบ
100%
admission นะทุกคนถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกอุ๊ยหนูเรียนนานาชาติมาหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีรอบอื่นๆที่เขา
Admission ใช่
รับอยู่นะคะ
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
<laughs> ม.พะเยารับทุกสายครับ การคำนวณคะแนนใช้เกรดเฉลี่ย 20% แล้วก็ TGAT 80%
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
เหมือนกันก็รับทุกสายครับ
สาย
คำนวณคะแนน
TGAT 50% นะคะแล้วก็ A-level สังคม 20% A-level ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยอย่างละ 15% ค่ะ สุดท้ายเลยเราต้องปิดท้ายด้วยที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นที่แห่งการให้โอกาส 2ที่สุดท้ายเลยนะคะ ที่เราจะปิดท้ายก็คือ
อืม
รัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อืมก็คือก็รัฐศาสตร์รามคำแหงแหละเป็นอีกหนึ่งคณะที่คนเรียนเยอะเนาะในที่รามคำแหงอ่ะมีวุฒิก็สมัครแหละทุกสายมาสมัครได้เลยเรียนได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมีวุฒิก็คือมีวุฒิม.ต้น
มีวุฒิมต้นจะเรียนเป็น PDG ไปก่อน แล้วก็ถ้าเรามีวุฒิมปลายแล้วก็สมัครเป็นนักศึกษาปริญญาตรี
เราก็จะเป็นนักศึกษา ได้เลย แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นม.ต้นนะ มีวุฒิแบบมีวุฒิเรียกอะไร ปวช ปวส
ใช่ใช่
ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
สุดท้ายมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชคณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองค่ะ
อืมอันนี้ก็จริงๆระบบก็จะคล้ายๆของรามคำแหงนั่นแหละครับก็จริงๆก็มีระบบ PDG อยู่แต่เขาเรียกเป็นสัญญาบัตรอะไรสักอย่างนี่แหละก็เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ก็รับทุกคนเลยนะคะ
โอเคก็สรุปของรัฐศาสตร์นะครับว่าคะแนนไหนสำคัญมันก็พูดยากเนาะเพราะมันใช้คะแนนแบบ
อยู่ที่เข้าที่ไหน
<laughs> ใช่แต่ละที่อะเราจะเห็นทั้งแบบเอาสังคมเอาทีแกต
เอาวิทยาศาสตร์
เอาวิทยาศาสตร์ก็มีเออ
ก็มี <laughs> เอาเกรด
เกรดเฉลี่ยหนักๆก็มี
ใครอยากเข้าที่ไหนเนี่ยเราก็ยังพูดเหมือนคลิปทุกอย่างเผื่อเขาไม่ได้ฟังคลิปที่แล้วเนาะก็คือเตรียมตัวให้ดีถ้าเรายังอยู่ม.ต้นเตรียมตัวเลือกสายให้ดีเพราะว่ารัฐศาสตร์บางที่รับเฉพาะแบบเกรดเฉลี่ยคืออย่าเลือกวิทย์คณิตเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าวิทย์คณิตเนี่ยบางทีมันจะดึงเกรดเฉลี่ยเราลงไปถ้าแบบวิชาที่เราไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ
อืมอืม อืม อืม อืม
ก็พยายามเลือกแบบศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาไปเลยก็ได้หรือแม้กระทั่งว่าเราควรจะโฟกัสการสอบแบบไหนเตรียมตัวยังไงอ่านหนังสือแบบไหนโฟกัสอะไรบ้างเนี่ย
อืม อืม
มาดูคลิปนี้ก็เผื่อจะได้คำตอบหรือความชัดเจนมากขึ้นเนาะแต่ก็ย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าคะแนนที่พวกพี่เอามาเนี่ยเกณฑ์การรับเข้าเนี่ยเป็นเกณฑ์ของปี 2566 นะบางที่อาจจะยังรับเหมือนเดิมแต่บางที่เหมือนกันที่เขาอาจจะเปลี่ยนไปเนี่ยก็อยากให้น้องทุกคนแบบตามข่าวเพราะบางทีแบบพี่อาจจะไม่ได้อัปเดตให้แบบทันท่วงทีขนาดนั้นเนาะ
ก็ เอาจริงๆมันก็คือเกณฑ์ปีล่าสุดแหละครับเกณฑ์ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนหรือว่าอะไรถ้าเปลี่ยนก็ถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราก็อาจจะมาอัปเดตให้แต่เป็นเรื่องในอนาคตเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่แบบมันยากบางทีแบบเปลี่ยนแค่2ที่อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนตามข่าวด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เนาะไปให้เพื่อนๆที่อยากเข้าคณะรัฐศาสตร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะบ๊ายบายมีอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ
ก็ <laughs> อืม ใช่